สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์ ชาแนลเช่นเคยเนาะครับผม มื้อนี้ผมก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องนะครับผม เกี่ยวกับเรื่อง เงินเงินทองทองนี่นะครับผม เรื่องกับไอ้ <coughs> การช่วยเหลือของรัฐบาลเพิ่นนะครับเนาะการช่วยเหลือของรัฐบาลผมจะมาบอกเกี่ยวกับไอ้นี่ครับผม เราชนะ แล้วก็ม.33ครับผม ว่าไอ้ เขาจะโอนเงินเข้าให้มื้อใด นะครับเนาะ อันนี้ผมก็ไป ฟังข่าวฟังหยังมานี่แหละครับผมก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะว่าเขาจะโอนเงินให้ เขามื้อใดจังใดเนาะครับเนาะ คือเท่ากับมาเริ่มต้นจากไอ้ เราชนะก่อนนะครับผมเราชนะนี่ทั้งรัฐบาลเพิ่น ได้ ตกลงกันแล้วเนาะครับเนาะได้อนุมัติแล้วว่าจะโอนเงินเข้ามื้อใดมื้อใดนะครับผม จดไว้เด้อครับผมจดไว้เด้อ จดไว้ว่าเขาโอนเงิน รอบแรกรอบสองมื้อใดนะครับผมเอาเราชนะก่อนนะครับผมเราชนะนี่ทางรัฐบาลนี่ก็ได้ลงมติกันตกลงกันแล้วเนาะครับเนาะว่าจะโอนเงินเข้า รอบแรกวันที่21เดือนพฤษภาคมนี้ครับผม รอบแรก 1,000 ครับผมวันที่21วันศุกร์ที่21เดือนพฤษภาคมนะครับผม รอบแรกเด้อพี่น้องเนาะ 1,000 บาทแล้วก็รอบที่2วันที่28นะครับผมวันที่28เดือนพฤษภาคมนะครับผม รอบที่2อีก 1,000 บาทก็เป็น 2,000 บาทก็ครบพอดีนะครับผม ของเดือนพฤษภาคมนี้ครับผม เวลาในการ ใส่นะครับผมให้ใส่ภายใน สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับผมสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับผมของเราชนะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาไอ ต่อไปคือม.33นะครับผมม.33ม.33นี่ก็ ทาง รัฐบาลก็ อนุมัติแล้วนะครับผมม.33นี่ก็ ล็อตแรกเนี่ยทางรัฐบาลน่ะจะโอนเงินไอ้ รอบแรกวันที่20พฤษภาคมนะครับผมวันที่20พฤษภาคม รอบแรกแล้วก็ รอบที่2วันที่27พฤษภาคมนะครับผม เวลาในการใส่ก็คือ ภายในเดือนมิถุนายนเหมือนกันครับผมเราชนะกับม.33ก็เหมือนกันนะครับผม รัฐบาลก็อนุมัติมาแล้วนะครับผมก็เลยนำข่าวดีมาบอกพี่บอกน้องเนาะ ในช่วง จั่งซี้เนาะครับเนาะ ก็อย่างน้อยก็ยังได้มีเงินมาบรรเทาค่าใช้จ่ายอิหยังหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกให้พี่ให้น้องเพื่อได้รับทราบกันเนาะครับเนาะ เพื่อพี่น้องจะได้ฮู้หยังก็ เพื่อจะได้ฮู้ว่าเงินเข้ามื้อใดจั่งใดนะครับผม ก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกพี่บอกน้องกัน แล้วเรื่องไอ้คนละครึ่ง คนละครึ่งนี่ก็ต้องรอทางไอ้กระทรวงการคลังเขาอนุมัติก่อนนะครับผม ก็รอฟังมันก่อนนะครับผม แต่ยินแว่วๆมาอนุมัติแล้วนะครับผม แต่ว่าสักจั่งใดจั่งใดก็ต้องรอเบิ่งอีกนะครับผม ต้องรอเบิ่งอีกว่าเขาจะอนุมัติมื้อใดจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่ว่ามีแน่นอนครับผม มีแน่นอน แต่ว่าก็ดีใจกับพี่น้องหลายๆคนเนาะ อย่างน้อยก็ได้เงินตัวนี้มาใช้จ่ายหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะครับผม ผมก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับผม